ลำดับการสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวด้านยาวด้านประกอบมุมฉากนะคะ ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง พี คิว และส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส ค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราสร้างเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ให้ชื่อว่าเส้นตรง เอ็กซ์ วาย ค่ะ ให้ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราสร้างจุดบนเส้นตรง เอ็กซ์ วาย ขึ้นมาหนึ่งจุดค่ะ ให้ชื่อว่าจุด A นะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้วงเวียนนะคะ กลางวงเวียนเนี่ยรัศมียาวเท่ากับ ส่วนของเส้นตรง พี คิว ค่ะ และใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง เอ็กซ์ วาย นะคะ เราจะได้จุดตัดขึ้นมาหนึ่งจุดก็คือจุด B ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราใช้วงเวียนนะคะ กลางรัศมียาวพอสมควร เขียนส่วนโค้งนะคะ ตัดส่วนอ่าตัดเส้นตรง เอ็กซ์ วาย นะคะ โดยใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ จุดตัดสองจุดนะคะ ก็คือจุดนี้และจุดนี้นะคะ เมื่อเราได้จุดตัดสองจุดแล้วนะคะ ให้เรากางรัศมียาวพอสมควรค่ะ เขียนส่วนโค้งตัดกันนะคะ ใช้จุดตัดเป็นจุดศูนย์กลาง เราจะได้จุดขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะคะ จุดตัดของส่วนโค้ง หลังจากนั้นเนี่ยให้เราใช้จุดตัดของส่วนโค้งนะคะ กับจุด A นะคะ สร้างเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ สร้างเส้นตรงลากผ่านได้เลยนะคะ เมื่อเราได้เส้นตั้งฉากแล้วนะคะอ่านี่เส้นตั้งฉากนะคะ ต่อไปเนี่ยให้เราใช้วงเวียนนะคะ กางรัศมียาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส ค่ะ อ่า และเราใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เขียนส่วนโค้งตัดเส้นตั้งฉากนะคะ ก็จะได้จุดขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะคะ เราให้ชื่อจุดนี้ว่าจุด C ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราสร้างเส้นส่วนของเส้นตรง บี ซี ได้เลยค่ะ เราก็จะได้ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี นะคะ โดยที่มุม A เนี่ยเป็นมุมฉากค่ะ